แม้ว่าจะมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับฤดูกาลใหม่และมีสัญญาณที่ดีบางอย่างในฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ลูกทีมของเอริค เทน ฮากกลับต้องพบปัญหาที่คุ้นเคยนั่นก็คือการเสียประตูในช่วงท้ายเกมปีศาจแดงพ่ายแพ้กับไบรตันหนึ่งต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ก่อนกับประตูชัยของโจชัว เซิร์กซีที่ยิงใส่ฟูลแลมในเกมนัดแรกจางหายไปอย่างรวดเร็วนี่คือเกมที่แมนยูไนเต็ดแพ้ให้กับไบรตันเป็นครั้งที่ห้าเข้าไปแล้วจากหกเกมในพรีเมียร์ลีกที่ทั้งคู่พบกันภาพหน้าจอที่ตกตะลึงกับความล้มเหลวของแมนยูไนเต็ดในการปล่อยให้ชูเอาเปโดรหม่งโล่งๆถูกแชร์ว่อนไปทั่วโซเชียลมีเดียหลังจบเกมผู้เล่นของแมนยูมัวแต่ดูกลางประตูแต่ไม่มีใครตระหนักถึงความอันตรายที่เสาสองเลยนะครับและไม่ใช่แค่ชูเอาเปโดรเท่านั้นที่ยืนว่างนะครับยังมีฮูลิโอเอนซิโซอยู่ข้างหลังแข้งชาวบราซิเลียนอยู่อีกหนึ่งรายถ้าหลุดไปก็คาดการณ์ว่าจะเสียประตูอยู่ดีพอมีเอนซิโซรออยู่ความผิดพลาดในแนวรับเกิดขึ้นหลังจากแฮร์รี่ แม็คไกวร์ไม่สามารถสกัดลูกโยนของเปโดรในครึ่งแรกได้ส่งผลให้แดนนี่เวลเบกเตะบอลเข้าไปแบบไม่มีใครประกบในกรอบเขตโทษทำให้ไบรตันได้ประตูแรกทรงเกมอาจจะดูดีแต่เมื่อผลลัพธ์ออกมาแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการเพราะสุดท้ายพวกเขาคือทีมที่พ่ายแพ้ในเกมนี้และมีสถิติมากมายที่น่าผิดหวังสำหรับสาวกปีศาจแดงที่จริงแล้วเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นเพียงตัวอย่างของปัญหาในเกมรับที่น่าปวดหัวของแมนยูไนเต็ดในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาในฤดูกาลเปิดตัวของเอริค เทน ฮากในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ดาบิด เดเคอาคว้ารางวัลถุงมือทองคำซึ่งถือเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากเขาเก็บ clean sheet ไปได้ถึง สิบเจ็ด ครั้งยูไนเต็ดเสียประตูไปเพียงแค่ สี่สิบสาม ลูกซึ่งเป็นสถิติที่ทำได้ดีกว่าโดยเป็นรองเพียงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเท่านั้นแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปในฤดูกาลที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเสียเดเคอาและการเข้ามาของอังเดร โอนาน่าที่ทำให้แนวรับอาจจะไม่มั่นคงอาการบาดเจ็บของกองหลังจำนวนมากหรือผลงานที่แย่ลงของคาเซมิโร่ในแดนกลางทีมของเอริค เทน ฮากต้องเจอสถานการณ์เลวร้ายอย่างต่อเนื่องยูไนเต็ดจบอันดับแปดซึ่งเป็นอันดับที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคือผลต่างประตูได้เสียพวกเขาเสียไปถึง ห้าสิบแปด ลูกมากกว่าเอเวอร์ตันทีมลุ้นหนีตกชั้นถึง เจ็ด ประตูความพ่ายแพ้ต่อไบรตันทำให้อังเดร โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูคนแรกของยูไนเต็ดนะครับที่เสีย หกสิบ ประตูใน สี่สิบ เกมพรีเมียร์ลีกประตูของเปโดรยังเป็นประตูชัยของคู่แข่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บลูกที่ หก ของยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเทนฮากขณะที่กุนซือคนก่อนนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาพวกเขาเสียประตูในช่วงเวลานี้ไปเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นนะครับประตูชัยลูกนี้ทำให้แมนยูพ่ายแพ้เป็นนัดที่ สิบเจ็ด ในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวดัตช์รายนี้พวกเขาชนะเพียงแค่ สิบหก นัดนอกบ้านนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มีปัจจัยหลายอย่างที่ช่วยบรรเทาปัญหาเกมรับของยูไนเต็ดโดยเฉพาะรายชื่อผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากในฤดูกาลที่แล้วโดยรวมแล้วผู้เล่นของยูไนเต็ดพลาดลงเล่นรวมกันถึง สองร้อยสอง นัดเนื่องจากความฟิตโดยผู้เล่นอย่างลิซานโดร มาร์ติเนซ ราฟาเอล วาราน ลุคชอ และไทเรล มาลาเซียต่างพลาดลงเล่นในช่วงสำคัญของฤดูกาลการบาดเจ็บของชอและมาลาเซียเป็นปัญหาใหญ่เพราะถึงตอนนี้ร่วมปีแล้วนะครับที่ทั้งสองคนก็ยังกลับมาเล่นไม่ได้และทีมก็ไม่มีแบ็กซ้ายอาชีพเหลืออยู่เลยแม้ว่าเดียโก้ดาโลจะสามารถเล่นได้นะครับแต่ตัวเลือกอื่นๆก็ไม่มีใครมาทดแทนได้ทั้งโซฟิยานอามาราบัตหรือวิกเตอร์ลีเดเลิฟก็ไม่ได้ทำผลงานได้ดีในตำแหน่งดังกล่าวแนวรับของทีมเสียสมดุลอย่างชัดเจนนะครับกองกลางก็ทำผลงานได้ดีบ้างไม่ดีบ้างแม้ว่าจะมีข้อดีตรงได้คอบบี้ไมนู เป็นดาวรุ่งแจ้งเกิดเป็นความหวังใหม่ของทีมแต่เขาก็ยังคงเป็นเพียงเด็กวัย สิบเก้า ปีที่ยังอ่อนประสบการณ์ผลงานของคาเซมิโร่คู่หูของเขานั่นแหละครับที่น่าเป็นห่วงในขณะที่ผู้เล่นอย่างคริสเตียนเอริกเซนและสกอตแม็กโทมิเน่ก็ไม่สามารถฝากผีฝากไข้มันไม่ได้ช่วยให้แมนยูไนเต็ดแก้ปัญหาแดนกลางได้เลยตำแหน่งกองกลางยังคงเป็นปัญหาแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะมีข่าวเชื่อมโยงกับมาดูเอลอูกาเต้แต่ก็ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำนะครับเพราะแข้งชาวอุรุกวัยรายนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดการต่อสู้อย่างหนักหน่วงในแนวรับเหล่านี้พิสูจน์ได้จากสถิติที่น่าตกตะลึงนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ตัวอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดต้องเผชิญกับการโดนชิงประตูมากถึง หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งขณะที่ทีมตกชั้นอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังถูกล่อเป้าเพียงแค่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งลูตัน หกร้อยหกสิบ ครั้งและเบิร์นลี่ หกร้อยสิบห้า ครั้งขณะเดียวกันแม้ว่าโอนาน่าจะเสียประตูถึง หกสิบ ลูกจาก สี่สิบ เกมในพรีเมียร์ลีกแต่เขากลับทำผลงานได้ดีกว่าค่า เอ็กซ์ จี ที่สโมสรเสีย เจ็ดสิบสองจุดหก ครั้งซึ่งเป็นสถิติที่แย่เป็นอันดับ สี่ ในลีกสูงสุดแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในการดวลเพียงแค่ สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอันดับ สิบหก ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของพวกเขาถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของลีกทีมของเทนฮากยังเสียโอกาสทองไปถึง เก้าสิบห้า ครั้งมากกว่าอาร์เซนอลที่เสียไป สี่สิบหก ครั้งถึง สอง เท่าหวังว่าสถานการณ์นี้จะดีขึ้นในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ทีมเซ็นสัญญากับ สอง ผู้เล่นบาเยิร์นอย่างมาไทเดลิกและนูแซมาราอุยรวมถึงการเข้ามาของเลนี่โยโรแม้ว่าการบาดเจ็บจะเป็นปัจจัยหนึ่งในปัญหาเกมรับของแมนยูไนเต็ดแต่การที่พวกเขาต้องเจออะไรแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเทนฮากและทีมงานต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้อยู่ดีซึ่งก็น่าเห็นใจนะครับเพราะเมื่อพิจารณาจากความคิดเห็นของเขาหลังพ่ายแพ้กับไบรตันปัญหาเกมรับก็ทำให้เขาหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากสองประตูที่ง่ายดายเราต้องเล่นให้เฉียบขาดกว่านี้ในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่งเราหยุดลูกครอสไม่ได้มีผู้เล่นสามคนคนหนึ่งเป็นผู้เล่นเท้าขวาแต่กลับปล่อยให้บอลโยนเข้ามาได้เราต้องคุยกันเรื่องนี้ว่าเราต้องทำตัวอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ในฐานะทีมมีความผิดพลาดมากกว่าหนึ่งครั้งในจังหวะนั้นและน่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อสกอร์เทนฮากต้องทำงานหนักต่อไปซีซั่นที่แล้วนะครับมีข้ออ้างเกี่ยวกับผู้เล่นบาดเจ็บแต่ในฤดูกาลนี้เขาจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆที่จะเข้ามาหักล้างได้อีกต่อไปไม่ใช่แค่เกมรับนะครับเกมรุกที่ไม่เฉียบขาดพอเช่นกันรวมถึงการเลือกใช้ตัวผู้เล่นที่ก็ถูกวิจารณ์กันหลังจบเกมมากมายอาการบาดเจ็บอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งก็จริงนะครับแต่สิ่งที่เทนฮากตัดสินใจก็ส่งผลถึงผลการแข่งขันเช่นกันไม่ใช่แค่นักเตะที่ทำผิดพลาดในสนามนะครับต้องมองมาดูที่ตัวเองด้วยว่าได้ทำผิดพลาดอะไรไปบ้างหรือเปล่าที่สนามอเมริกันเอ็กเพรสในวันนั้นโดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเป็นสิ่งที่เขาและทีมงานต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับหลังจากได้รับโอกาสครั้งนี้ซึ่งหลายต่อหลายคนเชื่อว่ามันจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วนะครับถ้าเขาไม่แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้ได้ในเร็ววันข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็จะปะทุขึ้นอีกครั้งในไม่ช้าและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์